ดินแดนที่ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว มีร่มโพและดาวฤกษ์หลายดวง ที่นี่คือสุวรรณภูมิ ตามจินตนาการประหยัดพงษ์ดำ แต่ภาพชื่อความอุดมสมบูรณ์กลับไม่สมบูรณ์นัก เมื่อดอกบัวไร้เกสร ตัวปลายังไม่ใส่รายละเอียด เพราะนี่คือภาพสุดท้ายที่ครูใหญ่วงการภาพพิมพ์จากไปก่อนแล้วเสร็จ เหลือเพียงเรื่องเล่าต่อจากลูกชายคนโตหากในวันพรุ่งนี้ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครบรอบ เจ็ด ปีการจากไป ที่หอศิลป์ของอาจารย์ประหยัด ปาลาโซ ปาโวเน่ เขาใหญ่นครราชสีมา ไม่ได้มีงานรำลึก เพราะปิดมาได้ สี่ เดือน หลังโควิด สิบเก้า ระบาดหนัก แต่มรดกศิลปะยังโลดแล่น และมีงานใหญ่ปลายปีรอคอย เพราะทายาทช่วยดูแลตามที่พ่อฝากฝัง เช่นไม่ได้ห้ามขายงาน เพียงขอให้ชิ้นสำคัญอยู่ในไทย
เป็นสิ่งที่คุณพ่อบอกไว้นะครับ ว่างานดีๆที่เป็น masterpiece ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้เนี่ย ขอให้เก็บรักษา แล้วก็ถ้าจะต้องเปลี่ยนมือจากทายาทนะครับ ก็ ให้เปลี่ยนมือไปยังหน่วยงานของรัฐ หรือพิพิธภัณฑ์ กองทุนวัฒนธรรมแห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรม นะครับ เพราะว่ามีอยู่หลายชิ้นงานคุณพ่อเนี่ยที่เปลี่ยนมือไปอยู่ในมือของเอกชน และปัจจุบันก็ไม่อยู่ในประเทศไทย ต้อง อยู่ในเมืองไทย ฝรั่งมังค่าอยากดูต้องบินมาดูที่นี่
ที่ดินตรงนี้ที่เขาใหญ่นะคะ ลูกชายซื้อไว้ อาจารย์ประหยัดพงษ์ดำมาเห็นก็พบว่าสวยเกินกว่าจะใช้สร้างบ้านเฉยๆค่ะ อย่างด้านหลังของดิฉันก็จะเป็นฉากของภูเขาพอดีนะคะ ก็เป็นที่มาค่ะของการสร้างหอศิลป์อาจารย์ประหยัดพงษ์ดำโดยเรื่องของสถาปัตยกรรมก็ได้ฝีมือลูกชายคนโตคุณสยมภูค่ะ
อันนี้เป็น
พี่โก้สยมภูพงษ์ดำแทบเป็นทุกอย่างของหอศิลป์ โดยใกล้ชิดและอยู่ร่วมบ้านจนพ่อจากไป ทำให้วันนี้เป็นดั่งแฟ้มข้อมูลของประหยัดพงษ์ดำ นำชมได้อย่างสนุก เช่นเรื่องอาจารย์ประหยัดอยากได้ลูกสาว แต่กลับมีลูกชายถึงสามคน เป็นที่มาของรูปเด็กหญิงมากมายในภาพพิมพ์ ส่งให้รูปที่มีเด็กชายกลายเป็นที่ต้องการ
เพราะฉะนั้นรูปนี้ซึ่งเป็นก็เป็นรูปที่ ที่นักสะสมเขาตามเก็บกันว่าเป็นรูปแปลกของอาจารย์ประหยัด
ส่วนการใช้ทองคำบริสุทธิ์ตีเป็นแผ่นผนึกลงภาพด้วยยางมะเดื่อ ก็ทำให้สีทองสุกยังงามถึงวันนี้ นอกจากเล่าประวัติงาน พี่โก้สยมภูยังใส่ใจถึงวิธีดูแลงานศิลปะประเภทกระดาษ ซึ่งพ่อทำไว้มากสไตล์คนภาพพิมพ์ ไม่ให้เสี่ยงความชื้น
ปัญหาของงานกระดาษเนี่ยก็คือถ้าเราเก็บรักษาอยู่ใน บริเวณที่อุณหภูมิเนี่ยเปลี่ยนแปลง มากๆคือสวิงก็คือ ชื้นมากแล้วก็มาแห้งมากแล้วก็มาเย็นมากแล้วก็มาร้อนมาก กระดาษมันมันปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะเสียฤดูฝนนะครับที่มีอากาศชื้นนะครับก็บางทีเราก็ต้องเก็บงานผมมีความสุขมากกว่าสมัยที่ ทำงาน ใน องค์กร ใหญ่ๆที่เคยทำมานะ หลายๆแห่งที่ผมเคยทำมา ตรงนี้ผมยังนึกเสียดายเวลาว่า ทำไมผมไม่มาดูแลงานตรงนี้ซะตั้งนานแล้วผมเพิ่งมาเริ่มดูแลงานให้คุณพ่อเนี่ยเมื่อประมาณสัก สิบกว่าปีที่ผ่านมานี้เอง
สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือวันธรรมดาที่ครอบครัวกินข้าวร่วมกันแล้วแยกย้ายเข้านอน แต่เช้าวันรุ่งขึ้นอาจารย์ประหยัดพงษ์ดำไม่ตื่นอีกแล้ว
เป็นคล้ายๆกับจักรวาลจักรวาล ก็น่าเป็นดูแบบที่ ตำหนัก
ผ่านมาเจ็ดปี ศิลปะและหอศิลป์ของอาจารย์ประหยัดยังคงเคลื่อนไหวด้วยแรงผู้สืบทอด และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เตรียมอ้าแขนรับนักท่องเที่ยวในมหกรรมไทยแลนด์เบียนาเล่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โคราชเป็นเจ้าภาพ กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน